ควรจะทำสิ่งที่สำคัญก่อนครับ ความหมายของชีวิต เฮาถึงจะฮู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ หรือสิ่งไหนบ่สำคัญ ถ้าเฮาจะดำรงชีวิตตึงวันนี้ เฮาต้องฮู้ก่อนว่าควรจะทำสิ่งไหนก่อน อ่ะ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ สิ่งสำคัญ คือการวางท่อน้ำนี่นะ คือสวนนี้เนี่ยครับ คือจริงๆ แล้วมีการวางแผนเรื่องการทำลำไยมาอย่างดีแล้ว จะใส่น้ำอย่างใดนะครับ จะวางท่อน้ำอย่างใดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ของเก่านะครับ ท่อเก่ามันก็อาจจะเสียไป ชำรุดไปนะครับเนาะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ก็เลยเจ้าของสวนก็เลยว่าอาจารย์ประสิทธิ์เขาจะวางท่อใหม่อย่างใดดีนะครับ จริงๆ แล้วผมบอกก็เลยนะครับว่าปัจจัยสำคัญเนี่ย การทำลำไยเนี่ยแน่นอนครับ น้ำครับนะ อันนี้ก็ซื้อท่อซื้ออย่างมาวางเตรียมกันไว้ละ เดี๋ยววันพุธก็จะมาจัดการกันนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงนะครับ ใบลำไยก็โป่งมาแล้วนะครับเนาะ ก็จัดงามแล้วนะ สิ่งที่สำคัญเจ้าของสวนเปิ้นก็ได้ดูแลอย่างดี แต่ก็ยังมีลอดหูลอดตามาอยู่เนี่ยครับ อย่างนี้นะ ห้ามเอาไว้นะ หักออกเนี่ยนะครับ เอาใส่กระสอบแล้วก็ไปเผาเนี่ยนะครับนะ อันนี้ก็เข้าใจกันตัวนะครับ ขออยากให้กล้องดูตัวนะครับ นี่ ไม้ก๊อมนะ ไม้ก๊อม ดูนะครับ ดูว่าเปิ้นบากอย่างไรนะครับ ดูตรงนี้นะครับนะ นี่ มือใหม่ผ่อไว้แหนะครับ เวลาจะก๊อมลำไยบากเข้าลึกๆ อย่างนี้นะครับนะ อันนี้ก็สำคัญ คลิปนี้สำคัญหมดนะครับ ตั้งแต่ผมกำท่อน้ำตะกี้ละ ที่จะวางน้ำตะกี้ละนะ ว่าจะทำระบบน้ำอย่างใดอย่างใด การก๊อมลำไยก็สำคัญ ช่วงนี้ก็มีลมพัดผ่านมาอยู่นะครับนะ กิ่งน้อยๆ ที่อยู่ตรงใน ดูนี่ นี่ ถามกันไหมนะขนาด อ๋อ กิ่งน้อยๆ ที่ออกอย่างตางในเนี่ย มันบ่ได้ฮับแสงแดด นี่ ก็ออก ก็ออกเหรอ นี่นะ นี่นะ ออกเหรอนะครับ คือแสงแดดมันส่องเข้ามาถึงพื้นนะครับ กิ่งน้อยๆ นี่บอกเจ้าของสวนตะกี้แล้ว วันพุธเปิ้นจะจ้างคนมาเลาะออกนะครับ อย่างนี้นะ นี่นะ หันก่อนก่อนเนี่ย หันก่อนก่อนเนี่ย กิ่งที่อยู่ตรงในเนี่ยนะ คือมันเป็นกิ่งไผกิ่งมัน เข้าใจเนาะ FC นะ ชัดเจนกันนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ขนาดนะ ก็ขอหมู่เฮาสู้กันนะครับนะ การทำลำไยเนี่ย มันบ่ได้ได้มาง่ายดายหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องแลกกับหยาดเหงื่อแรงงานของเฮานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอทุกคนอดทนและมีความตั้งใจจริงๆ นะครับ เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนนะครับ เรียนรู้ว่าลำไยเนี่ยควรจะพ่นสารตอนไหน ใส่สารตอนไหนนะ ควรจะเข้าใจก่อนว่าช่วงไหนควรจะใส่สาร ช่วงไหนควรจะพ่นสาร ใบลำไยต้องเขียวประมาณไหนนะ บ่ใจ้ว่าลำไยเนี่ยบ่พร้อมเอาไปใส่สาร อันนี้บ่ถูกนะครับนะ เข้าใจเนาะครับเนาะ ทำลำไยนอกฤดู ฟังไว้เนอะ ฟังเนอะ ใครจะทำลำไยนอกฤดู ปีแล้ว ใส่เดือนมิถุนาปีแล้วนะ และปีนี้จะมาใส่เดือนมิถุนาแหม บ่ควรทำ ฟังปาก บ่ควรทำเตื้อนะครับ อย่างน้อยๆ นะครับ ย่นไปตังหน้าแหมสัก 2-3 เดือนก็ใส่นะครับ หื้อลำไยเนี่ยมันได้สะสมอาหารก่อนดีๆ นักกว่านี้นะครับ บ่ใจ้แบบปี๋แล้วเนี่ย ผมใส่เดือนมิถุนา พฤษภา ใส่เดือนพฤษภา มิถุนา ปี๋นี้ผมก็จะใส่เดือนพฤษภาเนี่ย มิถุนาเนี่ย บ่ใจ้นะครับ ถ้าสมมุติว่าปี๋แล้วเฮาใส่พฤษภา ปี๋แล้วใส่พฤษภา ปี๋นี้เนี่ย คุณต้องใส่ปู๊นนะครับ กรกฎาหรือสิงหาปู๊นนะครับ เพื่อหื้อลำไยมีความพร้อมนักกว่านี้นะครับ เข้าใจ๋ชัดเจนนะครับ ประสิทธิ์คนเมืองนะครับ คำคมทิ้งท้ายก็อยากจะบอกไว้ว่า บ่มีนกตั๋วไหนหรอกครับ มันจะบินด้วยปีกของนกตั๋วอื่น นกตั๋วไหน มันก็ต้องบินด้วยปีกของนกตั๋วนั้น คนเฮาก็เหมือนกั๋นนะครับ บ่มีคนคนไหนหรอกครับ จะยืมขาคนอื่นเดิน เท้าคนอื่นเดิน เพราะฉะนั้นนะครับ เฮาเดินด้วยตั๋วเฮา แต่ขอหื้อเดินในแนวทางที่ถูกต้อง ขอบคุณนักๆ ครับผม